Come on.
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์แปลก EXOTIC PET ที่ตลาดสัตว์สวนจตุจักรกันนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้เปลี่ยนมาดูสัตว์แปลกบ้าง หลายท่านบอกว่าเบื่อปลาแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันครับ ก็ถึงแล้วนะครับ สัตว์แปลกจะอยู่ในโซนมืดๆหน่อย ก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ สัตว์แปลกมันจะอยู่ในโซนนี้นะครับ สัตว์แปลก นี่ครับสัตว์แปลกมีงู งูบอล สารพัดงูเลยครับ ก็ เดี๋ยวไปดูอีกร้าน อันนี้ก็อีกเหมือนกันครับสัตว์แปลก ร้านชื่อลิงทาวครับก็ใครสนใจลองถาม นี่เต่า ตรงนี้ก็เป็น น้ำจิ้มครับทางเข้าเดี๋ยวดูข้างในกันครับมีอัปเดตอีกเยอะเลย บานสัตว์ประหลาดนี้ก็อีกร้านหนึ่งครับ มีหลายแบบมีงู อันนี้จะเน้นไปทางงู เล็บอันนี้ผมอ่านไม่ออก อันนี้ก็เน้น ทางงูครับมีงู อันนี้มีเต่ามี ตัวกิ้งก่าครับใครรู้ว่าชื่ออะไรบอกเลยผมก็ไม่แน่ใจ นี่ก็งูครับ ชื่อร้าน Fish Palace มีงู นี่หนูครับ อุทัยเพชรช็อปร้านนี้มี อะไรนะ ตัวอะไรวะ ใครรู้ก็จำไม่ได้ครับ นี่เป็นน้องแมว นี่ก็งูครับแมงมุมงู นี่ชื่อร้าน โมเดลเลอร์ ใครสนใจก็ลองถามครับ เจ้าหมาน้อย นี่ก็ห้ามถ่ายเหมือนกันครับต้องขอเขา มาที่ตรงชินชิล่าเหมือนเดิมครับ The Frozen ชื่อร้าน ก็อาจจะถ่ายเน้นๆตรงๆเหมือนที่หลายๆท่านบอกให้แช่ไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่าบางร้านเขาห้ามถ่ายมันน่าจะเป็นแบบสัตว์แปลกสัตว์อะไรเงี้ยครับอาจจะ ผิดพลาดอะไรเขาเลยไม่ให้ถ่ายก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาที่พอถ่ายได้ครับเดี๋ยวไปเดินดูต่อกันครับ เนี่ยครับผมจำผิดชินชิล่าจริงๆมันคือตัวนี้เนี่ยชินชิล่า เหมือนหนูแต่ตัวใหญ่หน่อยเนี่ย ชินชิล่าเห็นไหม แพงกันนะครับตัวเป็นหมื่นเลย หนูแกสบี้ สัตว์แปลกครับ มอนเตอร์เอกเหมือนเดิม มีงู นี่เป็นงูครับ มาเจ้ากระต่าย มีทุกไซส์เลยเจ้ากระต่ายใหญ่มาก อันนี้เป็นหมาครับหมาตัวเดิมเลย อันนี้ก็เจ้ากระต่าย กระต่าย มาดามแรบบิทอันนี้ กระต่ายหมดเลยตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่ นี่ก็ขายพวก accessory gift shop เหรอครับ ค่อนข้างเงียบเลยวันนี้ เดี๋ยวดูโซนนี้ต่อครับ ตรงนี้ปิดหมดเลย
แต่หวีอัน
ร้านนี้ก็ ปิดครับ ปิดอีกเช่นกัน นี่ก็น้องแมวครับ เดี๋ยววนไปดูใหม่ครับปิดเหลือไม่กี่ร้านเองครับสัตว์แปลกที่นี่ก็ Exotic Pet อาจจะถ่ายได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูปกันถ้าถ่ายก็อาจต้องมีเสียตังค์ให้เขาหน่อย ผมถามมาแล้วก็ถ้าถ่ายจริงๆเดี๋ยวไว้จะติดต่อร้านเขามาครับ ก็สัตว์แปลกก็มีแค่นี้ครับมีมาเยอะเดี๋ยว ไปดูโซนนอกกันต่อครับเดี๋ยวดูโซนนอกกันต่อครับ ก็ร้านที่สัตว์อะไรที่มันเหมือนสัตว์ที่มันผิดกฎหมายเขาก็ยังไม่ค่อยให้ถ่ายเท่าไหร่ครับ นี่ก็ สารพัดเลย ไก่ ร้อนมากครับแดดวันนี้ วันนี้เงียบมากครับตอนบ่ายยังเงียบเลย ตรงข้างหน้าเราวันนี้ปิดหมดเลยครับ เงียบมาก นี่ก็ร้านขายอุปกรณ์เลี้ยงปลาครับ นี่ก็มีงูมีสารพัดสัตว์เลย เดี๋ยวรถมาหลบก่อน เดี๋ยว ให้รถไปก่อนครับ นี่จะเป็นตู้ปลาครับ นี่จะเป็นปลาถุงนะครับที่มีคนชอบถามปลาถุง ปลาถุงมันจะขายถูกหน่อยครับพวกปลาถุง ก็วันนี้ไหนๆก็มาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูตรงโซนปลากันด้วยดีกว่าครับถึงโซนปลาครับเดี๋ยวเราวัดไข้กันก่อน โอ้เครื่องพัง โซนปลาเลนเอนะครับไหนๆก็มาแล้วครับวันนี้มาอัปเดตกัน โซนปลา ก็ต้นนี้เหมือนเดิมเลยครับ มีปลา30 บาท นูเบียส นูเบียส นี่จะต้นใหญ่หน่อย
อันไหนคะ ขอนได้ราคานั้นเลยค่ะ ราคาตามขอนเลย
นี่ก็เหมือนเดิมครับขายอุปกรณ์แต่งตู้ปลา กระถางละ30ครับ นี่กระถางละ30อันนี้ไม่มีบอก ต้นไม้น้ำกระถางละ10มอสน้ำ101มีหลายแบบเลย เสือเยอรมัน80จอบญี่ปุ่น20ปลาหิงฮา250ครับ ข้างบนก็มี อันนี้ตัวละ10นี่ก็ตัวเล็กนะครับ เทวดาหินอ่อนตัวละ40ครับ แพสเตอร์ไบ กุ้งซูชิ กุ้งครีมบูอยู่นี่นะ ร้านกรีนออนนะครับโหตู้สวยมากเลย มีน้ำแข็งแห้งสร้างบรรยากาศ อันนี้ก็ปลาสวยมากเลยครับ ปิดไปหลายร้านเลยวันนี้ ร้านนี้ก็ราคาเหมือนเดิมเลยดูได้ในคลิปเก่าเหมือนเดิม หูช้าง นกแก้วบลูไทเกอร์ครับตัวละ50ริวกิน150กุ้งส้มเหลืองครับ ตัวละ10 12ตัว100นี่น่าจะส้มแดง เหมือนกัน2ตัว100ตัวละ10สารพัดปลาปิดแล้วนะครับเริ่มปิดกันแล้ว โหนี่ครับจักรพรรดิตัวเบลอเลย นี่มาซอยสี่ซอยสี่มีอะไรไหม ตู้เขาอลังการมาก อันนี้ก็ไม่ติดราคานะครับลองมาดูกันเอง พอดีผมอาจจะถามราคาไม่ได้ต้องรีบเก็บบรรยากาศเดี๋ยวปิดครับ เสือสุมาตรา นกแก้วคิงคอง เอซิก้าเลสปอร์ตครับ ถ้ามันโตก็แบบนี้เลย โหเนี่ยไปเลย ใหญ่มาก ปลาโลน่ายักษ์ครับโอ้โหตัวนี้ ใหญ่มากตัวเบลอเลย ก็หมดแล้วครับปลาวันนี้เปิดน้อยเดี๋ยวไปดูโซนข้างหน้ากันอากาศร้อนมากนะครับโหสุดยอดเลย วันนี้เปิดน้อยมากครับไม่รู้ทำไมปิดเยอะวันพุธปิดเยอะมากเลย ขณะนี้บ่ายกว่าแล้วนะเนี่ย เงียบมากเลย
แล้วบอกบางบัวทองบอกไม่มีใครอยู่เลย
ควันย่างไก่ขโมงเลย ข้างนอกเนี่ยมันจะหนักไปทางเป็น ปลาถุงกับอาหารนะครับ มีปลาถุงครับแรดเผือก ชะโดก็มี โมโน ข้างนอกเนี่ยจะถูกครับ กระจับต้นละ20สารพัดป่าเลย เต่าก็มีครับเต่า วันนี้เขาเก็บไวมากเริ่มเก็บกันแล้วครับ ปลาถุงเหมือนเดิม จิ้งหรีดดำ มีคนถามถึงจิ้งหรีดครับข้างหน้ามีขายจิ้งหรีดถุงละ20 3ถุง50จิ้งหรีด มีพวก ต้นไม้ตกแต่ง ปลาถุง ปลากัด นี่ก็ปลาถุงหมดเลยนะครับ มีจิ้งหรีด มีหนอนนก หนอนด้วงมะพร้าว มีหมด
นกโอ้โหวันนั้นเห็นคาปากเลยโอ้โห
นี่40ครับ ข้างใน30นี่ก็ จิ้งหรีด จิ้งหรีดเยอะนะข้างหน้า นี่ก็จิ้งหรีดเหมือนกัน มีหนอน ด้วงมะพร้าวเลี้ยงปลา วันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ อัปเดตตลาดสัตว์ ตลาดปลา ตลาดสัตว์แปลก exotic ที่สวนครับ ตอนบ่าย ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ เดี๋ยวคืนนี้ปล่อยให้ชมตอนนี้ ก็นี้ขอสวัสดีครับ